สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับ คลิปนี้ผมพามาดูหน้างานที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่แปลงนี้อยู่ที่อำเภอวาปีปทุมนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ เราเคยมาขุดไว้นะครับ เมื่อประมาณสัก 3 ปีที่แล้วนะครับ ชื่อว่าไร่มุกดาวัฒนานะครับ เป็นแปลงโคกหนองนานะครับ ทั้งหมดเนี่ยมัน 13 ไร่นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ทางลูกค้าได้ซื้อที่นะครับ เพื่อขยายเพิ่มแล้วก็ทำเป็นแปลงนาเพิ่มนะครับ เป็นทั้งแปลงนานะครับ เป็นทั้ง ฟาร์ม มีเลี้ยงวัว มีหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ เราจะพามารีวิวให้ดูกันว่า ผ่านไปแล้วประมาณ 3 ปีนะครับ ที่แปลงนี้เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีอะไรให้เราได้ดูกันบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันมีให้ดูเยอะมากนะครับ ผมอาจจะทำเป็น หลาย ๆ ตอนนะครับ ให้ได้ชมกันนะครับว่า รายละเอียดต่าง ๆ ของพื้นที่แปลงนี้นั้นเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมารับชมกันดูนะครับ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมขุดไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ จะรู้เลยว่าตรงนี้จะเป็นทางเข้าแล้วก็เข้ามาจากข้างนอกนะครับ เข้าทางนี้นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยลูกค้าเขาซื้อที่นะครับ แปลงนี้เพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ด้านนอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมกันนะครับว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็จากทางเข้านะครับที่เราทำไว้เดิม 13 ไร่แปลงนี้ก่อนนะครับ เข้ามานะครับบริเวณรอบที่เนี่ยก็จะเป็นถนนคันล้อมรอบที่นะครับ ซึ่งเราทำไว้กว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยต้นไม้ที่เขาได้ปลูกไปเนี่ยเริ่มโตขึ้นเยอะแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือบ่อเก็บน้ำนะครับที่เราได้ขุดไว้นะครับ แต่ว่า ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อประมาณสักปีกว่าๆนะครับ เราได้เข้ามาพื้นที่แปลงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดเสาเข็มนะครับ เพราะว่าดินที่เนี่ยมันเป็นดินทรายนะครับ ลูกค้าเขาก็กลัวในเรื่องของ การพังทลายของขอบบ่อนะครับ เขาก็เลย ซื้อสั่งเสาเข็มนะครับ ให้เรามากดเสาเข็มนะครับ แล้วเขาก็ทำการเทคานนะครับ เทคานรอบตัว บ่อน้ำตัวคลองไส้ไก่เทคานรอบเลยนะครับ กดเสาเสร็จแล้วก็เทคาน แต่ว่าเขากดเสาให้มันเตี้ยนะครับ แล้วก็เทคานให้มันเตี้ยเพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติ เราจะสังเกตได้เลยว่าเนี่ยเรามองอย่างเงี้ยดูแทบไม่ออกนะครับว่า มันมีขอบคานที่เป็นปูนอยู่นะครับเพื่อไม่ให้ดินตรงนี้พังทลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผ่านฝนตกนะครับฝนตกหนักนะครับก็ตรงนี้เขาก็จะไม่พังนะครับแต่ว่างบประมาณในการทำตรงนี้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้านะครับเข้าไปในพื้นที่นะครับ นี่นะครับก็มีการตกแต่งนะครับซึ่งเขาก็ออกแบบได้สวยมากเลยนะครับลูกค้าเจ้านี้นะครับเขาก็เป็น ปกติเขาทำธุรกิจพวกออกแบบ built-in นะครับรับเหมาก่อสร้างประมาณนี้อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็มีพวกไฟโซลาร์เซลล์นะครับเขาเน้นเป็นโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ ต้นไม้ต่างๆนะครับที่นี่เขาปลูกเป็นไม้ป่าเยอะมากนะครับทั้งเกือบจะทั้งแปลงเนี่ยนะครับเป็นไม้ป่าหมดเลยนะครับ บริเวณด้านนี้นะครับก็จะเป็นยุ้งข้าวนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแท้งนะครับสำหรับ เก็บน้ำบาดาลนะครับซึ่ง ตรงนี้เขาก็จะมีบ่อบาดาลอยู่นะครับซึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเคยเจาะไว้ประมาณ 3-4 บ่อนะครับและพวกนี้ก็คือพวกระบบปั๊มน้ำต่างๆนะครับเขามีเครื่องกรองน้ำซึ่งเครื่องกรองน้ำเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วว่ามันสามารถกรองน้ำเนี่ยจากบาดาลเนี่ยนะครับให้ใสสะอาดจนเราสามารถเอาน้ำเนี่ยมาดื่มได้เลยนะครับ เครื่องกรองน้ำตรงนี้นะครับก็กรองสะอาดมากนะครับเราสามารถเอามาดื่มนะครับเอามาใช้อาบน้ำอะไรได้ทุกอย่างเลย นะครับ แล้วก็เป็นระบบโซลาร์เซลล์ด้วย นะครับ ถัดมานะครับจากทางเข้านะครับเจอยุ้งข้าวมีที่จอดรถนะครับเดิมตรงนี้นะครับเราเคยถ่ายไว้นะครับเขายังไม่มีการก่อสร้างบ้านนะครับแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้นะครับเริ่มทำการก่อสร้างบ้านแล้วนะครับ เหตุผลทำไมถึงยังไม่ได้สร้างตอนนั้นนะครับเพราะเขาต้องการให้ดินมันเซ็ตตัวให้อยู่ดีก่อนนะครับแล้วเขาถึงจะสร้างนะครับซึ่งบ้านเนี่ยเขาก็ออกแบบให้ดูเป็นสไตล์แบบ คลาสสิกดูเป็นธรรมชาตินะครับเน้นเป็นลายไม้ตกแต่งนะครับก็สวยงามนะครับยังไม่เรียบร้อยนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าเขาปลูกเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราได้มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับถัดมาบริเวณด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเล้าไก่นะครับเดิมเนี่ยนะครับผมเคยรีวิวไว้เขาเอาเล้าไก่นะครับไว้ตรงนี้แล้วก็มีคอกวัวด้วยนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยเขามีการขยายนะครับเนื่องด้วยพอเขาได้เลี้ยงแล้วนะครับเขาเริ่มชอบนะครับก็เลยขยายพื้นที่นะครับเพื่อเลี้ยงวัวเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัวกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ให้ดูเล้าไก่ก่อนก็จะตกแต่งประมาณนี้เนาะ เป็นเล้าไก่ นะครับ เดิมเขาเลี้ยงไก่ไว้หลายสายพันธุ์นะครับพวกไก่เหลืองหางขาวอะไรพวกนี้ นะครับ ก็ทำเป็นคอกแบบนี้เนาะเป็นคอกแบบนี้นะครับให้ไก่ วิ่งเล่นได้นะครับแล้วก็มีล้าวอยู่ข้างในสำหรับให้ไก่นอน นะครับ ถัดมานะครับจากเล้าไก่นะครับเข้ามาก็จะเห็นเป็นแปลงนานะครับ ภายในตรงนี้นะครับ ลูกค้าเขาออกแบบให้เป็นแปลงนาอยู่แล้วนะครับ ก็มีการปลูกข้าว อันนี้ก็ปลูกข้าวให้เห็นกันจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะปลูกเป็นข้าวเหนียวนะครับ ทางภาคอีสานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ จะสังเกตได้นะครับคลองไส้ไก่เนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเขาทำเป็นขอบปูนเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ดินตรงนี้พังทลาย แล้วก็เขาไม่ได้ทำสูงนะครับ แล้วก็มันก็เลยดูเป็นธรรมชาตินะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มาก นะครับ ต้นไม้ทุกอย่างนะครับ เริ่มโตแล้ว ถัดมานะครับ จากบริเวณบ้านมาทางด้านนี้ นะครับ เดิมตรงนี้นะครับ ลูกค้าเขาเคยปลูกเป็นพวกแปลงผักนะครับ แปลงพวกผลไม้นะครับ แต่ว่า เท่าที่เคยคุยกับเขาเนี่ย มันเคยมีปัญหาเรื่องแมลงนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ ไม่ใช้พวกเคมีเลยนะครับ แต่พอเราไม่ใช้เคมีเลยเนี่ย ปัญหาที่เจอก็คือบางทีเราก็เอาแมลงไม่อยู่นะครับ มันต้องฉีด พวกอินทรีย์ของเราเนี่ยบ่อยๆนะครับ แต่ว่า เขาก็ไม่มีเวลาทำมากนะครับ แล้วก็เอาไม่อยู่กับแมลงจริงๆนะครับทำให้เขาได้ทำการโละนะครับ เดี๋ยวเขาจะโละ นะครับโละแล้วก็ค่อยปลูกใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็เอามาให้ชมกันนะครับ ก็เป็นสแลนนะครับ ใครอยากจะออกแบบแบบนี้ก็ดูได้เลยนะครับ ออกแบบเป็นสแลนนะครับ เพื่อกรองแสงนะครับ ไม่ให้แสงกระทบมากนะครับ แล้วก็ ทำเป็นระบบ น้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีปลายนี่เป็นสปริงเกอร์นะครับ มันก็จะฉีดน้ำต้นไม้ตรงนี้ได้ ถือว่าลูกค้าเขาออกแบบได้ลงตัวมากๆนะครับ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ดูเป็นสัดส่วนดี นะครับ ถัดมานะครับ เมื่อเราเดินออกมาทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นถนน ซึ่งพวกถนนต่างๆเนี่ยนะครับ เดิมเนี่ยเราทำไว้กว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ แต่ว่าเมื่อมีการปลูกต้นไม้นะครับ ก็จะมีการหักพื้นที่ตรงนั้นออกไปนะครับ ก็จะเหลือประมาณ 4 เมตรนะครับ ประมาณ 3-4 เมตรนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ก็จะให้ดูต้นไม้ที่เขาได้ปลูกนะครับ ใครที่ทำคันล้อมนะครับ อยากจะลงต้นไม้นะครับ ที่แปลงนี้ก็จะมองเห็นได้เลยนะครับ มีกล้วยนะครับ พยุง นะครับ ก็จะมีพวกกล้วยพยุงยางนานะครับ ไม้มะค่าไม้ป่าแบบเขาปลูกเป็นร้อยๆชนิดเลยนะครับ ก็เยอะมากนะครับ ลูกค้าเขาเอามาลงตรงนี้หมด แล้วก็พวกไม้มงคลนะครับ ที่เกี่ยวกับ ดวงของเขานะครับ เขาก็เอามาลงตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ พื้นที่แปลงนี้นะครับ เดิมทั้งหมดมัน 13 ไร่นะครับ แต่ว่าลูกค้าเขาซื้อเพิ่ม ก็ คลิปนี้นะครับ เราก็จะเจาะให้ดู 13 ไร่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปดูพื้นที่ที่เขาซื้อเพิ่มนะครับ เขาซื้อแล้วเขาทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็น คอกวัวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามารับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโคร คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ